โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เราก็อยู่ในเว็บนะครับผม D ไอ ดี Star Shop นะทุกคนก็สำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี งบหลักสิบนะครับผมพี่ก็จะพาทุกคนนะผมมาในเว็บนี้เลยนะครับผม สำหรับน้องไหนนะที่รอโค้ดอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะเอาโค้ดให้น้องๆได้ดูกันนะครับทุกคนก่อนอื่นนะครับผมเราต้องมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับวิธีการสมัครสมาชิกนะผมก็ง่ายๆนะครับทางด้านบนนะครับผมให้เป็น user นะครับแล้วก็บรรทัดที่สองบรรทัดที่สามจะเป็นรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับผมก็ใส่ให้เหมือนกันเนาะบรรทัดที่สองบรรทัดที่สามนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกครับผมเสร็จเรียบร้อยครับแค่นี้ก็เข้ามาในหน้าเว็บได้แล้วนะทุกคนพอเข้าไปในหน้าเว็บนะผมก็จะมีคำว่านี้เลยครับผมฉลองเปิดเว็บใหม่นะครับผมเติมเงินครบสามร้อยนะผมรับเงินคูณสองไปเลยทันทีนะครับผมนี่ฮะโอ้โห โคตรตึงโคตรก๊อตเลยนี่ครับผมสำหรับ ไอ ดี นะครับผมก็จะมี ไอ ดี หมวก F นะครับหัวค้างคาวไม่ ไอ ดี มหารวยนะครับเราก็จะมีอ่าหมัดแร่นะครับหัว ไอ ดี หัวขาวนะครับผม ไอ ดี ปืนอัพเลเวลนะครับ ไอ ดี มหารวยนะครับผม เอ็กซ์ สอง นะครับ ไอ ดี สุดตึงหญิงนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมจะเป็นหลาย ไอ ดี ต่างๆนะทุกคนตามนั้นเลยนะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับทุกคนนะ <coughs> สำหรับวันนี้นะผมเดี๋ยวมาดูวิธีการอ่าใส่โค้ดกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับวิธีการเติมโค้ดนะครับผมก็ไปที่เติมโค้ดนะทางด้านบนนะครับแล้วก็กรอกรหัสเอ่อกรอกโค้ดไปนะครับผมใครที่อยากได้โค้ดนะผมใส่โค้ดตามที่พี่ใส่เลยนะครับแล้วก็ตรวจสอบครับผม เรียบร้อยครับผมแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคก็ พอใส่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมทุกคนก็เข้ามาดูตรงนี้แล้วทุกคน โอเคครับทุกคนนะผมก็ตอนนี้เติมเสร็จ ก็ได้โค้ดมาแล้วเก้านะครับผมก็มาต้องวิธีการเติมก่อนนะทุกคนมาเติมนี่เลยครับผมก็จะเป็นการเติมแบบซองของขวัญนะครับทุกคน ก็ใครที่เติมไม่เป็นนะผมเติมซองของขวัญไม่เป็นนะผมให้มาดูคลิปตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ฮะพอดูคลิปตรงนี้ก็น่าจะได้นะครับผมก็ เอาลิงก์นะผมที่ทำซองของขวัญนะมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วกดตรวจสอบครับผมแค่นี้เงินก็เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่เติมแป๊บหนึ่งละกันนะทุกคนโอเคครับผมนี่ครับผมพี่ก็เติมไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็นี่ครับผมเก้าสิบเก้า point เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนะผมก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่าจะเอาเป็นไอเดียอะไรนะครับผม ก็เนี่ยครับผมตอนแรกนะครับผมพี่จะเอาเป็นหมวก F แต่ไม่เอาดีกว่าทุกคนเดี๋ยวขอเป็น ไอ ดี ค้างคาวดีกว่าครับทุกคนนะ ไอ ดี หัวค้างคาวนะครับผมก็นี่ครับผมก็จะเป็นหัวค้างคาวนะผมราคาเก้าสิบเก้านะครับ ลุ้นรับของแร่นะครับผมปืนอัพเลเวลนะครับ ลุ้นหมัดหนึ่งถึงสามหมัดครับผมไปครับ กดเลยดีกว่าครับผมตอนนี้ เรียบร้อยครับผมสำเร็จครับผมและนี่ครับผมก็ได้รหัสมาเป็นเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราก็ปี้รหัสไปใส่เลยดีกว่าครับผมทุกคนโอเค ไปดูใน ไอ ดีกันเลยดีกว่าครับทุกคนนะ โอเคครับผมตอนนี้นะผมก็อยู่มาเป็นเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ครับผมพี่ก็เข้ามาอยู่ ใน ไอ ดี เป็นเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ นี่ครับผมจะเป็น ไอ ดี หัวค้างคาวนะครับผมแล้วก็จะมี นี่ครับผมหน้ากากไฟนะครับผมแล้วก็จะเป็นชุดเอ่อชุดนักแข่งนะครับผมอันนี้เป็นชุดนักแข่งเหมือนชุดเจ้าชายนะแต่เหมือนไม่ใช่เอ่อชุดนักแข่งอันนั้นเนาะก็จะมีเกงเลดไลท์แล้วก็หมัด ไอ้นี่นะทุกคนหมัดน้ำแข็งนะครับแล้วก็จะมีปืนอัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคนนะ โคตรตึงนะทุกคนนะนี่ สำหรับใครที่อยากได้ดีแบบนี้นะผมก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับทุกคนนะ ตึงจัดตึงจัดทุกคน โอเคครับผมจะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับ